สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการรักเมืองไทยได้นำเสนอเรื่องราวที่อยู่ในความสนใจโดยเฉพาะนักวิ่งทั้งหลายแหล่ นักวิ่งเพื่อสุขภาพ และเราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญมาเล่าให้ฟัง คิดว่าครบถ้วนแล้วล่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผม ติดใจจนนำมาสู่การ พูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ก็คือว่า ผมทึ่ง กับเรื่องราวซึ่งอาจจะยังไม่ cover ละเอียดนัก การบริหารจัดการ คนเกือบ 7,000 คน ที่มาแออัดกันอยู่ในที่แคบๆ แม้จะเป็นพื้นที่เขาใหญ่ก็ตาม กับ เรื่องของโควิด -19 ที่สังคมแล้วก็เรายังเป็นห่วงอยู่ แต่เมื่อฟัง เรื่องเล่าคราวที่แล้ว ก็รู้สึกเบาใจ แต่ผมคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ถ้าหากได้ลงไปในรายละเอียด ประโยชน์ที่ว่านั้นอาจจะหมายถึงใคร องค์กรการกุศลหรือเอกชนก็ตามที่คิดจะไปจัดการ แข่งขันนะครับ วิ่งเพื่อสุขภาพซึ่งเป็นที่นิยม รวมทั้ง นักวิ่งนะครับที่เข้าร่วมแข่งขัน ฟังอีกครั้งจะได้มั่นใจ พักสักครู่ครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
อินเทอร์เน็ตทำให้ทุกอย่างง่ายแค่ปลายนิ้ว คุยง่ายขึ้น ช็อปก็ง่ายขึ้น จะทำอะไรก็ง่ายขึ้น และทำร้ายคนอื่น ง่ายขึ้น หยุดก่อการร้ายด้วยปลายนิ้ว คิดก่อนคลิกด้วยความหวังดีจากกสทช.
ครับถ้าเรื่องของการ แข่งขันเขาใหญ่มาราธอน ปีนี้เป็นปีที่3นะฮะ2563เนี่ยนะครับ เราจะต้อง นึกถึง แขกประจำซึ่งว่าที่จริงมาให้ความรู้เราตั้งแต่การจัดครั้งแรก คุณขออนุญาตพบกับพลเอกนินนาทเบี้ยวไข่มุขกรรมการจัดการแข่งขันและเทคนิค
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้รู้สึก ต้องอธิบายกันเยอะเหมือนกันนะเห็นบอกออก
ยินดีครับ
หลายคนสตูนี้ครั้งที่นี่ครั้งที่4
ยินดีครับ นี่ครั้งที่3ครับ
เอาครั้งที่3 นะฮะครับแต่ว่าวันนี้เราจะฉีกมุมมานิดหนึ่ง
ครั้งที่ 3ครับ ครับ
นะฮะอย่างที่ผมเกริ่นไปว่า ผมฟังคราวที่แล้วเนี่ยรู้สึกทึ่งแล้วก็อยากจะ รู้บางเรื่องให้ละเอียดสักหน่อยน่าจะเป็นประโยชน์ กับใครที่จะ คิดจัดการแข่งขันหรือมีอะไรที่จะรวมคนมาเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องใหม่ของสังคมไทยเลย ขอ
ก็
เชิญก่อนเลยครับ
เรียนพี่บัญชรครับว่า
ครับ ครับ
ย้อนหลังไป สัก 4-5 ปี
ครับ
การจัดการแข่งขัน วิ่ง เพื่อสุขภาพเนี่ย ก็ทำกันอยู่ในเกณฑ์หลักร้อย
ครับ
ปี60 ปี 60 นี่ก็ประมาณ ทั้งปีเนี่ยมีการจัดการแข่งขันจากสถิติ
ครับ
ที่ในเว็บไซต์ วิ่งไหนดี
ครับ
หรือว่าไทยรัน
ครับ
<coughs> อยู่ที่ประมาณ 500-600 รายการทั้งปี
ครับ
เมื่อเอา 52 สัปดาห์หาร มันก็ได้ตัวเลขออกมาประมาณนี้
ครับ
พอปีที่ ได้รับความกรุณาจาก กรรมการมูลนิธิว่า
ครับ
ให้ กรรมการพลเอกนินาถ ไปจัดการทำกิจกรรมของมูลนิธิ
ครับ
ให้มันสอดคล้องกับ สังคม หาเงินเข้ามูลนิธิและทำส่งเสริมให้คนออกกำลังกายอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็เริ่มปี 61
ขออนุญาตแทรกเลยว่ามีประสบการณ์เรื่องการวิ่ง เพื่อสุขภาพมาก่อนหรือเปล่าโดยเฉพาะยิ่งในแง่ของไปเข้าแข่งขันกับเขาเนี่ย ไปไหมเห็นรูปร่าง
คิ
อย่างฟิตเลยเนี่ย
ดแบบทหารนะฮะ
ฮะ
ทหารที่เกษียณมาแล้ว
ครับ
ไม่มันจะยากอะไร
ฮะ
ว่าโธ่มันก็อย่างนี้ไปไปมาพอจับเข้าไปโอ้โห
อืม อืม
มหาศาล
ครับครับ
รายละเอียดเยอะมาก
ฝึกทหารง่ายกว่านะ
ฝึกทหารง่ายกว่า <laughs> รายละเอียดเยอะมากครับ
ครับครับ
เอาแค่ว่าคิดว่า เส้นทางวิ่ง
อืม
น่าสนใจไหม
อืม
ถ้าไม่สนใจ
เขาก็ไม่มา
ไม่
ดึงดูดอืม
ประทับใจ ไม่สวย
อืม
วิ่งเส้นนี้ไปยูเทิร์นวิ่งกลับ
อืม
บรรยากาศซ้ายขวาเหมือนเดิม
วิ่งในสนามก็ได้
มันก็เล
วิ่งในสนามฟุตบอลก็ได้
ยต้องฟังฮะ
ครับ
ต้องฟังคอมเมนต์
อืม
วิพากษ์วิจารณ์จากใน Facebook จากในที่ของเรามีกระดานให้ออกแสดงความคิดเห็นกัน
อืม อืม อืม
ก็บอกโอ้ไม่สนใจปะโทนึกว่าไปวิ่งข้างบนเขาใหญ่
อ่า
อะไรอย่างนั้นเพราะใช้ชื่อว่าเขาใหญ่มาราธอน
อืม อืม
ความจริงก็ มันก็ลงตัวว่าเฮ้ย ผมจะขอเอาคนเป็นพัน
อืม
ขึ้นไปวิ่งบนเขาเนี่ย เดี๋ยว องค์กรอิสระรังแกสัตว์
อืม
เอาคนเป็นพันขึ้นไป
รบกวนธรรมชาติ
รบกวนธรรมชาติ แล้วเส้นทางขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็ถนนสองเลน
อืม
ขึ้นเลนลงเลน
อืม
จะไปปิดถนนเขาใช้สัญจรปกติ
อืม อืม
เดือดร้อนชาวบ้านอีก
เอ๊ะขออนุญาตแทรกถามตอนนี้เลยผมก็คุ้นกับเขาใหญ่คือ
ครับ
เข้าประตูไปอะนะฮะมันก็จะเจอช้างแล้วไอ้เส้นทางวิ่งเนี่ยมีโอกาสไปเจอช้างไหมหรือว่าคนละพื้นที่กันครับ
ครับ ครับ คนละพื้นที่ครับ
อ่าโอเคครับ
ตรงนี้ก็เลย
อืมฮึ
ตัดสินใจว่าใช้ชื่อ คือเราทำเนี่ยกิจกรรมเนี่ย
อืมฮึ
เกี่ยวกับของมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับ ครับ ตรงชื่อ
แต่เมื่อจัดที่ ตีนเขาใหญ่
อืมอืมอืม
มันมีถนนที่ไปวังน้ำเขียว
อืม ครับนึกออก
ถนนธนรัตน์ที่มาเชื่อมต่อกับมาถึง
อ่าอ่า ครับ
มิตรภาพ
ครับ
เราก็ใช้ตรงนี้
ครับ
แต่ตรงนี้เนี่ย ตรงเห็นเจ้าที่อุทยานก็ยังเอาป้ายมาติดระวังช้างป่า
อืม ก็มีออกมาบ้างเหมือนกัน
มันก็มีฮะ
<chuckles>
มีคือเขาไม่มีรั้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็มีออกมากิน
อืม
พืชไร่ของชาวบ้านมั่ง
ครับครับ
อะไรทั้งหลายที่มีเรื่องอยู่บ่อยๆแถวกุยบุรีก็มี
อ่า ครับครับ
ที่ไปทำรั้ว
อืม
ไฟฟ้า
อืม
ซึ่งก็ผิดกฎหมายนะฮะ
ไม่รู้ใครไปแย่งพื้นที่ใครเนี่ย
อะไรอย่างนั้นครับ
<chuckles>
ก็เลยเรียนพี่บัญชรว่า
ครับ ครับ
มันมีความซับซ้อนยุ่งยาก
อืม อืม
การที่จะดูแลนักวิ่งเป็นพันให้เขาเกิดความสุข
อืม ครับ
ให้เขาแฮปปี้เนี่ย มันใช่เรื่องที่ทำง่ายๆครับ
แต่ปีนี้หนักเข้าไปอีก มีสมการเข้ามาแทรกอีก <chuckles> คือโควิด -19
ครับ
ยากขึ้นไหมครับ
การที่มีโรคติดต่อ แล้วก็อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าท้าทาย
ครับ
เราก็ ประกาศไปแล้วเมื่อจัดงานครั้งที่แล้ว
อืม
คุณโควิดยังไม่มา
อืมอืม
ประมาณ
ใช่เดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเรายังไม่เกิดครับ
ครับ พฤศจิกาธันวา เรามาโดนล็อกดาวน์ตอน
อืม
มกรากุมภา
ครับ
ตรงนี้ปุ๊บเราก็เฮ้ย โรคระบาดนิดหน่อย
อืม
คงไม่เท่าไหร่เพราะเราจัดปลายปี
เออนี่ที่ อ่าอ่า
ค
ตอนนั้นยังเบาใจใช่ไหม
งจะเบาใจ
อ๋อ
เฮ้ยพอ1เดือนก็แล้ว
อ่า
2เดือนก็แล้วตัวเลขมันมาเรื่อยๆแล้ว
อืม
ขณะนี้ก็ณวันนี้เนี่ย
อืม
คนติดไป31ล้านแล้ว
ครับทั่วโลก
ทั่วโลก เฮ้ยแต่เมืองไทยเนี่ย
เรายังรอดอยู่ได้
การสาธารณสุขอะไรทั้งหลายเนี่ยยังยกกาด
อืม อืม
สูงอยู่
อืม
ยังไม่โดนแยบมาก อะไรอย่างนี้นะฮะก็มีความรู้สึกว่า เราจัดการที่มีคุณภาพ การสาธารณสุขเราดี
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เราดูเอ๊ะทำไมเรามีวินัยหรือยังไง
อืม
ยังนึกว่าอ๋อก่อน โควิด -19 จะมาเนี่ย
อืม
มันมี
PM
2.5
PM 2.5
เราชินกับ
อ่า
การใส่แมส
ใช่ใช่
คือกันฝุ่น
ครับ อืมอืม
พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บไอ้แมสที่กัน
อืม อืมอืม
2.5 กันฝุ่น 2.5 กับแมสที่กันเชื้อโรคอะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันคงจะใกล้เคียงกัน
ครับ
คิดอย่างนั้นนะครับ
ครับคราวนี้ไอ้จุดที่โควิดล็อก เมืองอะไรกันเรียบร้อยเนี่ย ผมนึกถึงตอนที่เราเรียนโรงเรียนเส หลักการสงครามข้อแรกเนี่ยดำรงความมุ่งหมาย
ครับ
มาถึงตอนนี้ผมได้เห็นนะ
ครับ
ว่านี่คือหลักการสงครามข้อแรกเลย
ครับ
คือเราดำรงความมุ่งหมายแต่ว่าตอนที่โควิดเข้ามาอาละวาดเต็มที่ปิดบ้านปิดเมืองเนี่ย คิด ว่าเอ้ยไม่ต้องจัดดีกว่ามันยุ่งนัก นะฮะละเลยดำรงความมุ่งหมายไปสักปีไม่เป็นไรนะปีหน้าหายก็จัดคิดอย่างนั้นไหม
คิดครับเพราะทุกอย่างมันจบหมด
อืม ครับ
ฟุตบอล
อืม
ต้องหยุดแข่งขัน
มวยเป็นเรื่องเลย
ครับมวยยิ่งโอยสนามมวยนี่
<laughs> เป็นจำเลยเป็นจำเลย
เละเทะโดนเป็นจำเลยเลยอะไรนะเขาเรียกอะไร
ครับ
งานเข้า
<laughs> งานเข้าทัวร์ลง
ทัวร์ลงอะไรอย่างนั้นนะฮะแล้วก็เทนนิสเองก็
ครับ
สะเทือน
อืม
ทั้งที่เทนนิสนี่ก็คือมีเน็ตขวางตรงกลาง
อืมอืม
ตีกันคนละข้าง
อืมคนดูก็อยู่ห่างไป
ครับ แม้ทั้งพอจบแล้วมาจับไม้จับมือกอดกันยังแค่เอาไม้แร็กเก็ตแตะกัน
อืม แตะกัน
แต่เฮ้ย
อืม
แสดงความเป็นน้ำใจนักกีฬา
ครับ อืม
คนดู
อืม
ของฟุตบอล
อืม
ก็ไม่มีคนดูให้ถ่ายทอด
ครับ ครับ
มาถึงตรงนี้มาที่เฮ้ย
อืม
เอาไงวะ บอกกรกฎาตามโผเนี่ยกรกฎาจะแถลงข่าว
อืม อ่าต้องตัดสินใจแล้วทำไง
ต้องตัดสินใจแล้วจะเอายังไง
อืม
เลยเรียนคุยกับ ประธานอำนวยการจัดการแข่งขันคือเลขามูลนิธิ
อืม
พลเอกพงเทพเทศประทีปว่าพี่ครับ
ครับครับครับ
ผมขยับแถลงข่าวไปสักเดือนได้ไหมครับ
อ่าอ่าฮะ
เพื่อรอดูให้เขาปลดล็อก
อืม
เป็นระยะระยะไปก่อน
อืม
ระหว่างที่ปลดล็อกผมก็ซาวเสียง ใน Facebook
อืม อืม
ในมีเดียที่เรามีอยู่
อืมอืม
เครือข่ายที่เรามีอยู่
ครับ
ถ้าจะจัดสนใจไหม
อืมอืมอืม
เขาก็รอทุกคนรอ
อืมอืม
สมาชิกเดิมที่วิ่งครั้งที่1 5,000
ครับ
ครั้งที่2 7,500เนี่ย
ครับ
เขาก็เกาะติดถามมาจะจัดไหมอะไรทั้งหลายเนี่ยฮะ
อืม อืม อืม
ผมก็รับรายงาน
อืม
แล้วก็ อ่านเองบ้างแล้วก็ตอบ
อืม อืม
บางครั้งตอบคำถามที่ยากๆเองก็เลยบอกว่า
อืมครับ
เอ๊ะ คงต้องเตรียมการจัด
ขอโทษฮะเวลาจำกัดขออนุญาตตัดเข้ามาเลย
ครับ ครับ
ว่าการจัดการเนี่ยมีเรื่องอะไรที่อยากจะ ถ่ายทอดนะครับให้กับผู้ที่คิดจะจัด
ครับ
นะฮะเชิญเลยครับคนมากๆจะ
ครับ เรื่องของการถ่ายทอดเนี่ย
จัดขั้นตอนยังไง
เรามีกฎกติกาของส่วนราชการที่ออกมา
ครับ อืม
โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
โดยสมาคมกีฬากีฬา
อืม
การท่องเที่ยวก็ดีสสส.ก็ดีแม้ทั้งที่เป็นส่วนของ กระทรวงท่องเที่ยวกีฬา
เอามาหมดเลยใช่ไหมครับ
เขามีการเสวนา
อืม
แล้วเขาก็คุยกัน
อืม
ถ้าอย่างนี้สภาพนี้มันปิดหมด
ครับ
การท่องเที่ยวไม่เกิด
ครับ
การกีฬาก็ลำบาก
อืม
เขาก็เสวนากัน
อืมอืม
ผมก็ถือโอกาส สนใจเพราะ
ไปร่วมด้วย
เราเกี่ยวข้อง
อ่า
เราก็ไปฟัง
อ๋อ
ว่าอันไหนไปติ๊กว่าอันไหนที่
ครับอืม
เราควรจะต้องทำ
อืมอืม
มันเป็นข้อบังคับเลย
อืมอืม
อันไหนที่
อืม
ทำแล้วดี
อืม
ก็จดไว้
ครับ
เอาข้อบังคับก่อน
ครับ
ข้อบังคับปุ๊บ
อืม
มีการคัดกรอง
อืม
มีการเข้าไทยชนะ
อืมอืม
เว็บไซต์มีการ
อืม
รักษาระยะห่าง
อืมอืม
เราทำได้ไหม
อืม
ถ้าทำได้ตามนี้
อืม
เราก็อยู่ในหลักเกณฑ์ที่เราสามารถจัดได้
นี่คือขั้นแรกเลยคือการรวบรวมข่าวสาร
ครับ ครับ ครับ
ทั้งหมด
ครับ
ครับ อืม
คราวนี้พอมาถึงในขั้นตอนของ จะทำยังไงต่อ
อืม
ทีมงานต้องเล่นภาษาเดียวกันเต้นจังหวะเดียวกับเรา
ครับครับ
เรา จังหวะวิ่งเราก็ต้องวิ่งไม่ใช่เราจังหวะวิ่งแล้วเขาเดิน
อืม
มันก็ไม่ทันเกม
ครับ
มันก็ต้องเล่นว่าเฮ้ย
ครับ
เราจะทำอย่างนี้นะ
ครับ
สรุปแล้วว่าเปิดรับสมัครก่อน
อืม
เปิดรับสมัคร มาแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม
3,000 กว่าคน
ครับ
ขณะเดียวกันผมก็สอบถามทาง คนที่เขาจัดระดับชาติ
ครับ
บางแสนมาราธอน
อืมอืม
บุรีรัมย์มาราธอนจอมบึงมาราธอน
อืม ครับ
เชียงใหม่มาราธอน
อืมอืม
ว่า เขาคิดอย่างไรยังไง
อืม
หาแนวร่วม
อืม
แล้วก็ นัดกินกาแฟกันมั่ง
ครับ
คุยกัน
ครับ
ว่าจะปรับอะไรไง
อืม
คือเราอย่าให้ตกขบวน
ครับ อืม
มันก็ต้องพยายาม
อืม อืม
keep contact ไว้
ต้องไปขึ้นให้ครบทุกขบวนเลย
ก็พยายามฮะพยายามเพราะว่าเรารับผิดชอบ
<chuckles> เพื่อจะได้เก็บข้อมูลครับ
เรารับผิดชอบในงานของมูลนิธิ
อืม ครับ
เพราะเราทำเป็นสาธารณประโยชน์
อืม
เป็นการกุศล
ครับ
เราไม่ได้จัดเพื่อจะทำธุรกิจ
อืมครับ
เราไม่หาเงินเพื่อจะเอารายการวิ่งอย่างเดียว
อืม ครับ
เรามีเงินเข้ามาให้มูลนิธิ
ครับ
ทำสาธารณประโยชน์ต่อไป
ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราก็ต้องระวังตัว
อืม
ว่า ต้องให้คนปลอดภัยด้วย
อืม ครับ
คน happy กับรายการนี้ด้วย
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ตัดเข้ามาสู่สมมุติว่า
จึงเรียน ครับ
วันที่ 29 พฤศจิกายน
ครับ
นะครับ เช้ามืดกี่โมงก็แล้วแต่
ครับ
นะคนมากัน 6,000 กว่าคน
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับขั้นตอนช่วยอธิบายหน่อยครับ
สำหรับมาราธอนเนี่ย คนสมัครมาแล้วตีสักประมาณ 1,100 1,200 พวกนี้จะ
ครับ
เข้ามาคัดกรองตี 3
อืม อืมอืม
เพราะจะปล่อยตัวตี 4ฉะนั้น อีกที่เหลือ จะเป็นฮาฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตร
อืมอืม อ่า ฮะ
อีก 2,200 คน
อืม
ก็จะเข้าตามมาหลังจากเราปล่อยตัวตี
อืม
4สำหรับมาราธอนไปแล้ว
อ๋อ ครับอืม อืม
ตอนที่พี่บัญชรเรียน
อืม
เสนาธิการทหารบก
อืมอืม
วิชาเคลื่อนย้าย
อืมโอ้โหสอบตกกันเป็นเบื่อเลย
ไม่พี่ผมท็อป
เออจริงหรือเปล่าเออเหรอฮะโอ้รุ่นผมเนี่ยสอบตกกันเยอะเลย
จัดการไว้ฮะแต่ที่รุ่นผมเนี่ยตกกันครึ่งห้อง
<chuckles> จำได้มันต้องคำนวณไง
ครับ
วิ่งถึงจุดนี้
ครับ อันนี้ออกไปอันนี้เข้ามารายงานตัว
ใช้เวลาเท่าไรเออเออ เออ
เหมือนกันเลยฮะ
เออแต่เหมือนเลยจริงๆเห็นด้วยเห็นด้วย
เหมือนเลยฮะอันนี้ให้คัดกรองเข้ามาตรงนี้นี่จุดคัดกรองตรงนี้มา
ครับ อืมอืม
พออีก2ระยะเนี่ยคัดกรองตรงนี้ไม่ได้ละเพราะว่า
อืม
มาราธอนกับฮาฟมาราธอนเนี่ยออกไปแล้วเลี้ยวขวามันจะตัดเส้นทางที่ต้องเข้ามาเช็คอิน
อ่า อ่า อ่าฮะ
จะต้องอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง
อ่า
ผมก็ไปคัดกรองอีกมุมหนึ่ง
มีหน้าวิชาเคลื่อนย้ายเอามาใช้
ต้องใช้
เต็มที่
หลบหลีกให้ดี
ครับ
ไม่งั้นก็คนอีกเป็นพัน
ครับ
มาสวนทางกับคนที่เป็นพันออกไป
ยุ่งเลย ยุ่งเลย
เราก็ต้องขยับไม่ต้องข้ามถนน
อืมฮึ
คุณอ้อมไปนู้นมีแผงกั้นแล้วคุณไปเช็คอินไปคัดกรองตรงนู้นอะไรอย่างนั้น
อืมฮึ อืม ครับ เหมือนขบวนรถ บรรทุกทหาร
ครับ
นะฮะเดี๋ยวมาเจอกับขบวนลากปืนใหญ่
ครับ
มาต้องจัดเรียงให้ดี
ใช่ครับ
มา ผมฟังแล้วผมพลอยสนุกไปด้วยแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเห็นภาพเดี๋ยวมาดูภาพนี้ต่อครับ พักสักครู่ครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
อินเทอร์เน็ตทำให้ทุกอย่างง่ายแค่ปลายนิ้ว คุยง่ายขึ้น ช็อปก็ง่ายขึ้น จะทำอะไรก็ง่ายขึ้น และทำร้ายคนอื่น ง่ายขึ้น หยุดก่อการร้ายด้วยปลายนิ้ว คิดก่อนคลิกด้วยความหวังดีจากกสทช.
ครับเมื่อครู่นี้ผมสรุปอีกทีหนึง นะขออนุญาตใช้ศัพท์ทหารแต่คงรู้จักกันเยอะคือเรียกว่า war gaming นะฮะคือสมมุติสถานการณ์ว่าวิ่งมาถึงนี่จะเจออะไรเหมือนกับเรา war game กัน
ครับ
นะฮะเอาละ แล้วยังไงต่อครับ
อันนี้
อืม
เมื่อแต่ละระยะเนี่ย
อืม
ระยะทางที่วิ่งเนี่ยออกไม่พร้อมกัน
อืม อืม เพราะมีสามประเภทเลยใช่ไหมโอ้
4ระยะครับ
สี่ระยะ
12 21 10แล้วก็5มันหาร2หมด
โอ้ยากขึ้นไปอีกนะเนี่ย
ครับ ตอนนี้ระยะสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เมื่อออกไปแล้วเราหาเส้นทางให้วนออกไป
ครับ
แล้วเข้ามา
อืม
ทั้งหมดเนี่ย 6,600 บวก
อืม
มันต้องหายแวบไป
อืม
เพื่อจะเคลียร์พื้นที่ ในการวิ่งเข้าเส้นชัย
นี่คอมพิวเตอร์ไม่ช่วยเลยใช่ไหมเนี่ยต้องทำด้วยสมอง ของผู้จัดการเลยป่ะ
คอมพิวเตอร์จะช่วยบ้างครับ
อ๋อเหรอฮะ
พี่เราเป็นนายคอมพิวเตอร์นะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่คอมพิวเตอร์เป็นนายเรา
ผมสงสัย <laughs> นึกว่า
เพียงแต่เราป้อนข้อมูลให้เขาคำนวณ
ครับ อ่าอ่าฮะ
อย่างเช่นระยะสั้นสุดเนี่ย
อืม
ปีที่แล้วเขา
อืม
4.2 กิโลเมตรปีนี้เราเพิ่มระยะเข้าไปเป็น
อืมอืม ครับ
5.4 เพิ่มอีกกิโลครึ่ง
อืมอืม
ปีที่แล้วออกไปปั๊บ17 นาทีเขาเข้ามาแล้ว
อ่า
เฮ
มีข้อมูล้
ยเข้ามาเร็วจัง
อืม
ทำยังไง เราก็ดูสถิติปีแล้ว
ครับ
อย่าง 10.5 เนี่ย
อืม
ตีสัก1กิโลวิ่ง 3 นาที
อืม ครับ
เขาก็วิ่งเข้ามาภายใน30 นาทีได้แต่คนที่เร็วที่สุดอาจจะ27
อืม ครับ
28 29
อืมอืม
เฮ้ยผมต้องเคลียร์พื้นที่เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ยังปล่อยตัวไม่เสร็จเลย นักวิ่งเข้าแล้ว
อืม
อันนี้ความสับสนจะเกิดขึ้น
เหลืออีก4 นาทีโดยประมาณสำหรับเวลาเรานะฮะ
ครับ ครับ
ที่ ท่านพลเอกนีนาถเล่าเนี่ยมันก็คือเหมือนการแข่งขันทั่วไปแหละแต่คราวนี้ประเด็นอยู่ที่น่าสนใจตรงที่
ครับ
ไอ้สมการที่มันมีตัวแปรโควิดเข้ามาเนี่ย มีอะไรอยากจะเล่าบ้างครับจัดการยังไงครับ
จัดการยังไงเนี่ยฮะวันประมาณ วันที่10 ตุลา
ครับ
จะมีการประชุมเกี่ยวกับทีมแพทย์
อืม อืม
โดยขอความร่วมมือ แพทย์จากโรงพยาบาลต่างๆในนครราชสีมาในโคราช
อืมอืม อืม
ที่ปากช่อง
อืม
แล้วก็ทีมแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ
คือคุณหมออุกฤษเนี่ยเขาเป็นหัวหน้า
อืม ครับ
ทีมAED Bike
อืมอืม
จักรยาน ที่จัดเป็นคู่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 
ครับ
เขาจะมีเครื่องมือ
อืม
ปั๊มหัวใจ
อืม
ช่วย
อืม
ที่ติดไปกับ
อืม
จักรยานด้วย
อ๋อ
งั้นตรงนี้ก็จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าเราจะไม่ละเลยเรื่องของโควิดแล้วครับ
อืม ครับทำไงครับนักวิ่งที่ไปเนี่ย จะคัดกรองกันยังไงเอาอย่างนี้
คัดกรองก็คือ เราก็บอกกับทีมงานบอกว่าอยากได้เครื่องคัดกรอง
อืม
แบบสนามบิน
อืมอืม
หรือแบบองค์กรใหญ่ๆ
อืม
ที่เดินผ่านจอ
อืมไม่ต้องจ่อหัวอืม
ผ่านกล้องปุ๊บเนี่ย
ครับ
อุณหภูมิของแต่ละคนมันขึ้น
ครับ ครับครับ
อันไหนถ้าอุณหภูมิใกล้เคียงว่าต้องห้ามเนี่ยก็ดึงออกมาก่อน
อืม อืม
มาคัดกรองอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เมื่อคัดกรองตรงนี้เสร็จปุ๊บเข้าไป
อืม
ก็ต้องไปเช็คอิน
อืม
เช็คอินก็ มีไทยชนะด้วย
อืม
มีอะไรด้วยให้รู้ว่า
ครับ
background
อืม
คุณมาจากไหน
เอาว่านักวิ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็จะ
ครับ
เชื่อมั่นได้เลยว่า ปลอดโรค นะฮะ
เราคิดว่าอย่างนั้นครับ
ครับ ก็ไม่น่าหนักใจสำหรับผมนะเพราะว่า
ครับ
เราก็ทราบกันอยู่ว่าเราไม่มีการระบาดภายในนะฮะแล้วก็มีการคัดกรองตรวจกันอย่างนี้
ครับ
ก็น่าเบาใจ Social Distance ทำไงครับ
ตอนที่ปล่อยตัวเนี่ย warm up ในพื้นที่ที่เราจัดไว้
อืมฮึ ครับ
ก็จะต้อง ห่างกันอย่างน้อยก็2 เมตร
ครับ
คือไม่ใช่หายใจลดต้นคอกัน
อืมอ๋อต้อง คอยประชาสัมพันธ์คอยบอกครับครับ
ต้องพอสมควรครับ แล้วเป็นที่โล่งแจ้ง
แล้วตอนวิ่งล่ะฮะ
ตอนวิ่งเนี่ยมันมีลมมันมีอะไรอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
งั้นตอนวิ่งเนี่ยการแซงเนี่ยเขาไม่ได้เบียดกันแบบ
อืม อืมอืมอืมไม่ใช่วิ่ง
โอ้โหเฉียดกันหายใจลดต้นคอตลอดเวลา
<chuckles> อ่าไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
ครับ
งั้น การที่ไปดูงานของแต่ละรายการเนี่ยฮะ
ครับ อืมฮึ
จะบอกได้ว่า ทุกนักวิ่งทุกคนเนี่ยเขาก็ระวังตัว
อืมอืม
อย่างเขาจะแซงคนข้างหน้าเนี่ย
อืม อืม
เขาไม่แซงเฉียวๆแล้วก็
อืมอืม
หันมายิ้มอะไรกันไม่ฮะเขาก็เว้นระยะห่างเป็นเมตรนะฮะ
อืม อืมระมัดระวังตัวครับครับ
แล้วก็แซงปุ๊บไป แล้วก็
ไม่ต้องใส่แมสนะ
โอ้ยพี่
ครับอันตรายด้วยนะ
การวิ่งเมื่อหอบอย่างนี้แล้วยังใส่แมสผมว่าหายใจไม่ออก
ครับ อืม อากาศ ออก ผมว่า ช็อกเอาง่ายๆเลย
หายใจไม่ออกจริงๆครับ
คำถามสุดท้ายเลยครับ
ครับพี่
จัดการแข่งขันเสร็จเรียบร้อย ส่งกลับบ้านเรียบร้อยแล้วไปเจอโควิดจะว่าไงครับ
อันนี้ ทุกคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันต้อง อะไร QR code
อืม
ไทยชนะอยู่แล้ว
อ๋อก็เข้าสู่กระบวนการปกติ
ต้องเข้าสู่ขบวนการของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ
ที่คบคอะไรจะเล่นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีประวัติที่มาที่ไป
ครับ
แต่นี้พอวิ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บพอเริ่มหายเหนื่อยพอแยกระยะ warm down เสร็จปุ๊บทุกคนก็ต้องใส่แมส
อืม อืม อืมอืม
เพราะอยู่ในที่พักคอยละ
ครับครับ
อยู่วิ่งเสร็จละ
ครับไม่ต้องหายใจแรงเหมือนตอนวิ่งแล้ว
มันหมดแล้วฮะ
ครับ อ่าฮะ
ตอนที่วิ่งเนี่ยอาจจะหัวใจอาจจะเต้น120 130
ครับ ตอนที่เหลือ 80แล้ว
พอเข้ามาตรงนี้เอาเหลือสัก80 70 60ละ
นะฮะครับ ครับ
ครับ
คำถามสุดท้ายจริงๆแล้ว
ครับ
ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชม อยากจะเชิญไป ให้คำแนะนำหรือเป็นที่ปรึกษาเพราะว่า หนูสมาคมหนูจะจัดวิ่งเนี่ยยินดีไปให้คำแนะนำไหมครับ
โอ้คำแนะนำเขามีอยู่ที่ กระทรวงท่องเที่ยวกีฬาอยู่แล้ว
อ๋อเขา cover เรื่องอย่างนี้อยู่แล้วอ๋อ
มี
ครับ
ผู้อำนวยการมีผอ.
อืมอืม
ทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยกกท.
อืม อืม ครับ
เขาก็มีให้คำแนะนำครับ
ครับ
ผมต้อง ออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้ชำนาญการ
ก็ดีฮะจะได้เก็บเอาไว้เก็บเรี่ยวเก็บแรงไว้
ครับ
เอาไว้จัดปีหน้าอีก
ครับ แต่
ปีหน้าก็เป็นปีที่ 4แล้วสิ
ถ้าจะติดต่อโทรมาถามเรื่องประสบการณ์เนี่ย
ครับ อ่าฮะ ครับ
ยินดีอยู่แล้วครับ
ครับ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 
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมาก็คุยกันสนุกมากเลยเห็นภาพวันนี้รวมทั้งประสบการณ์เก่าๆตอนเป็นนักเรียน
ครับ ครับ ครับ
เสด้วย
ครับ
นะวิชาเคลื่อนย้ายนี่เอามาใช้ได้
ครับ ครับ ครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
แล้วก็ลาท่านผู้ชมครับ